สวัสดีครับนะวันนี้เอาผ้ามาอบนะครับ ช่วงหน้าฝน นี่อบเสร็จแล้วนะครับ อบประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะหยอดไป สี่สิบ บาท เดี๋ยวให้ดูผ้าที่อบนะครับว่า จะเป็นลักษณะไหนเนาะช่วงหน้าฝน นี่ก็จะประมาณนี้นะ มันก็จะมีความร้อนอยู่ในผ้านี่แหละครับแต่ว่า มันก็ไม่ถึงขั้นร้อนแล้วก็จับไม่ได้ มันจะมี อุณหภูมินะครับ สูงปานกลางแล้วก็ต่ำสำหรับแยกผ้าต่างๆนะอันนี้ผมก็เป็นชุดทำงานใช้ ใช้ไฟใช้อุณหภูมิประมาณปานกลางนะครับ ในการอบ นี่ก็ช่วยได้นะ แล้วเราก็จะพับเก็บ ใส่ตะกร้าที่ เตรียมมานะครับ ก็พับใส่นะถ้าถ้าวางแบบ วางแบบไม่พับลงไปนะมันจะยับอีก เพราะว่ามันยังมีอุณหภูมิอยู่ ถ้าวางยับยับเดี๋ยวไปถึงห้องมันก็ยับเหมือนเดิมนะครับ นี่เราก็ต้องพับนิดนึงป่ะพับแป๊บนึงนะครับ ซักในถังอบก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผ้าชิ้นสุดท้ายที่ เราเอามานะก็พับกลับ อย่างนี้นะครับ จะได้ไม่ยับมาก เดี๋ยวไปถึงแล้วก็ใส่ไม้แขวน นะครับ ใส่ไม้แขวนแล้วก็แขวนไว้ที่ราวเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เครื่องอบ มีหลาย หลายฝานะ มีข้างล่างก็จะเป็นเครื่องซัก ข้างบนก็อบแล้วแต่นะครับ ใครจะซักมาแล้วก็มาอบนี่ หรือว่ามาซักนี่อบนี่เลยก็ได้นะครับ แต่แล้วนะตัวเลือก ช่วงหน้าฝนนะครับ